ตลกมากคนดีที่อ้ายบ่ฮักเคยถูกอ้างว่าขโมยมา น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่าน้อยใจนัก ฮักน้องบ่มีความหมาย หากฮู้ล่วงหน้า คงบ่ถลำฮักอ้าย คงหักห้ามหัวใจ ตอนอ้ายจีบน้อง นี่คือเนื้อเพลงท่อนแรกจากเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮัก เพลงลูกทุ่งอีสานที่โด่งดังมากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเพลงที่แจ้งเกิดให้ทั้งนักร้องคือบุญตาเมืองใหม่ และนักแต่งเพลงหน้าใหม่ในตอนนั้นคือสมชายตรุพิมาย ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีผลงานการแต่งเพลงหลายเพลงมากขึ้น จนเป็นที่ยอมรับของผู้ฟังแฟนเพลง เช่น อินแหงเสียดายอ้ายบ่ปึก อ้ายแพ้เขาหรือเจ้าลำเอียง ไอดินอภินันท์ ความจำเรื่องเจ้า หัวใจยอมให้ตั๋ว ไหมไทยหัวใจศิลป์ ฮักเขาช้าๆได้บ่ ให้เขาไปหรือให้อ้ายเจ็บ เจ็บก็ได้ถ้าอ้ายอยากจบ อ้ายเขี่ยน้องทิม บ่ฮักก็ให้รู้ตน มักเขาหลายกับไปโลด พี่พอแล้ว และเมื่อไหร่จะพอ เป็นต้น สำหรับเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮักนั้น มีที่มาที่ไปและเรื่องเล่าที่น่าประหลาดใจ ที่อาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่มีประโยชน์กับผู้สนใจเรื่องเพลง และคนทั่วไปดังนี้ สมชายตรุพิมายผู้เขียนเพลงนี้ เผยว่าปีที่เพลงนี้กำลังดังมาก เคยมีคนแอบอ้างว่าตนขโมยเพลงนี้มาขาย ซึ่งเป็นเรื่องตลกมาก จึงแค่รำคาญและปล่อยผ่านไม่สนใจ ทำไมถึงว่าตลกมากที่อ้างอย่างนั้น เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง บุญตาเมืองใหม่ นักร้องฮอตฮิตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาบอกผู้แต่งเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮัก หลังจากกลับมาจากคอนเสิร์ตต่างจังหวัดในแถบอีสานว่า อ้ายอ้ายมีคนมาหาหนูหลังเวทีแล้วบอกว่าเพิ่นเป็นคนแต่งเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮัก แล้วถือขโมยมาขาย พูดเป็นภาษากลางก็ประมาณว่า อ้ายอ้ายมีคนมาหาหนูหลังเวที แล้วบอกว่าเขาเป็นคนแต่งเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮัก แล้วถูกขโมยมาขาย หนูฟังเพิ่นเว้าไปตามมารยาท แล้วก็คิดอยากหัวอยู่ในใจอยู่ เอามาเว้าสู่ฟังซื่อๆ แปลได้ว่าหนูก็ฟังเขาพูดไปตามมารยาท แต่ก็นึกขำอยู่ในใจ เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ สมชายฟังแล้วก็ฮึดฮัดเล็กน้อย แล้วก็หัวเราะ เพราะเพลงนี้ผู้ที่บอกให้เขาแต่ง คือบุญตาเมืองใหม่เอง คือเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนคิดที่จะแต่งเพลงนี้ขึ้นมา นักร้องเป็นคนดำริ เป็นคนบอกเนื้อหาคร่าวๆ ให้ผู้แต่งเอามาแต่ง เรื่องก็คือหลังจากปล่อยเพลงชุดจำไว้นะออกไปแล้ว บุญตาเมืองใหม่ก็เป็นนักร้องสาวคนใหม่ ที่แฟนเพลงเพิ่งเริ่มรู้จัก ได้มีการเดินสายมีงานโปรโมทและงานจ้างพอสมควรแต่ยังไม่ดังเปรี้ยงจึงคิดที่จะสร้างงานชุดต่อไปขณะนั้นสมชายตรุพิมายก็กำลังรอคิวเป็นนักร้องและขณะเดียวกันก็ฝึกฝนการแต่งเพลงไปด้วย วันหนึ่งบุญตาเมืองใหม่กล่าวกับเขาในห้องอัดว่าอ้ายอ้าย แต่งเพลงให้หนูแน่ สื่อเพลงคนดีที่เธอไม่รักเด้อ พอได้ฟังก็รับปากบังเอิญเป็นจังหวะที่เขาเริ่มหันมาเอาจริงมากขึ้นกับการแต่งเพลงเพราะการรอเป็นนักร้องในช่วงนั้นโอกาสจะมาถึงยังดูห่างไกล แล้ววันหนึ่งขณะเดินสายไปกับทีมนักร้องของค่ายชูออดิโอไปออกงานคอนเสิร์ตที่โคราช ได้เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในห้องพักสมชายก็ได้แต่งเพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮักขึ้นมาโดยใช้ทำนองที่ค่อนข้างทันสมัยมีกลิ่นอายเพลงเพื่อชีวิตและเพลงสากลผสมกับเพลงลูกทุ่ง ซึ่งในปีนั้นถือว่าเป็นความใหม่ และแตกต่างจากเพลงอื่นๆในท้องตลาดพอสมควร พอร้องให้บุญตาเมืองใหม่ฟังเธอก็ชอบเมื่อกลับจากอีสานจึงเอาไปเสนอโต๊ะประชุมเพลงของค่ายชัวร์ออดิโอขณะนั้น ปัจจุบันนี้คือค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผู้เข้าร่วมประชุมขณะนั้นมีอาจารย์หม่องบริบูรณ์จันเพ็ญผู้แต่งเพลงแค่แขกรับเชิญให้ไม้ภิรมย์พรเป็นครูคอยให้คำชี้แนะและนายห้างเปิ้ลวิวัฒน์ไทยวัฒนานนท์คอยคอมเมนต์และฟันธงจ่ายตังเพลงที่ผ่าน นักแต่งเพลงที่เข้าร่วมประชุมก็มีบอยเขมราชสมชายตรุพิมายบัญชาผาลีเป็นต้น มีอาทิตย์เทพสุรินทร์เข้าร่วมประชุมเป็นครั้งคราวมีดีเจโจจังโก้วิโรจน์เพชรเมืองการเป็นสมาชิกที่ประชุมด้วย ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ชอบเพลงนี้แต่มีจุดที่ต้องแก้ไขหลายจุดบางคนก็บอกว่าทำนองแปลกๆสรุปที่ประชุมให้กลับไปแก้ไขปรับปรุงแล้วนำมาส่งในสัปดาห์ถัดไป เมื่อแก้ไขแล้วนำมาเสนอในสัปดาห์ต่อมาก็มีจุดติติงเช่นท่อนฮุกยังไม่คม คำบางจุดยังไม่ทำงาน ผู้แต่งก็ได้เรียนรู้และนำไปแก้ไข เป็นเช่นนี้อยู่ หกเจ็ด ครั้งกินเวลาร่วมเกือบสองเดือนที่เที่ยวเข้าที่ประชุมกลับไปแก้ไขเปลี่ยนคำใหม่เอามาเสนอ เพลงนี้จึงได้ผ่านโต๊ะประชุม เมื่อนำเสนอครั้งที่เจ็ด และในเวอร์ชั่นที่ปรับมาเจ็ดครั้งนี้เองท่อนฮุก ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหลายครั้ง จนในที่สุด ไอเดียที่ได้ไปบรรจุในเพลงเป็นไอเดียมาจากอาจารย์หม่องบริบูรณ์ และมีคนเสริมทำนองให้นิดนึงจากเดิมที่เขียนว่า อ้ายเทียวมาจีบน้องก่อน แต่สุดท้ายปันใจกะล่อนไปควงคนใหม่ในท่อนฮุกแก้ไขเป็น ฮักอ้ายหมดหัวใจ เพราะอ้ายสอนน้องให้ฮัก แต่ไม่นานนักก็หลงคนใหม่ แปลว่าตั้งแต่ต้นคือได้ชื่อเพลงจากนักร้อง จนแต่งเพลงขึ้นมาเข้าที่ประชุม มีคนรู้เห็นเป็นพยานมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพื่อความมั่นใจให้เพลงออกมาดีที่สุด เพื่อสร้างโอกาสให้นักร้องมากที่สุด นายห้างเปิ้ลได้ส่งตัวสมชายตรุพิมายไปขอรับคำชี้แนะเกี่ยวกับเพลงนี้กับครูสลาคุณวุฒิปรมาจารย์เพลงลูกทุ่ง ซึ่งครูก็เมตตาชี้จุดควรแก้ไข เช่นท่อนแรกที่แต่งว่า น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่าน้อยใจนัก อ้ายมองน้องแค่ของตาย ครูสลาชี้ให้เห็นว่าคำว่าของตายในยุคนั้นทำให้ภาพนักร้องออกมาดูไม่ดี สมชายก็นึกในใจว่า โอ้โห ต้องคิดอย่างนี้ด้วยหรือเวลาแต่งเพลง มิน่าล่ะ เพลงครูถึงได้นวลเนียนนัก ได้วิชาเพิ่มมาอีกแล้ว ครูยังเมตตาบอกแนวทางการแต่งเพลงคร่าวๆ แก่เขาอีกหลายอย่าง หลังจากนั้นก็กลับมาแก้ไขตามที่ครูสลาชี้จุดให้ แล้วนายห้างก็ส่งทำดนตรีเลย ไม่ได้เข้าที่ประชุมหรือกลับไปหาครูสลาอีก ภายหลังปล่อยเพลงออกไปแล้ว ครูสลาได้ฟังก็ชมว่าปรับแก้ได้ดี ในส่วนของการทำดนตรี การร้องในห้องอัด เพลงนี้ก็ทำดนตรีอยู่สองครั้ง มีอาจารย์ไพรัชชูรัตน์มาเทรน และกำกับให้คำชี้แนะดูแลการร้องให้กับบุญตาเมืองใหม่ ซึ่งเวลาร้องจริงก็ได้ปรับคำบางคำให้ร้องสะดวกปากขึ้น เช่น ตอนแรกผู้แต่งแต่งไปว่าช่วยตอบน้องที สิฮักน้องบอกก็เติมคำว่าช่วยตอบน้องมาที มีคำว่ามาเพิ่มเข้ามาเป็นต้น สมชายตรุพิมายกล่าวเสริมว่าจะเห็นว่ากว่าจะออกมาเป็นเพลงดังดังที่แฟนเพลงคนทั่วไปรู้จัก เพลงคนดีที่อ้ายบ่ฮักมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมากมาย มีผู้คนรับรู้และเกี่ยวข้อง รู้เห็นการกำเนิดขึ้น การวิวัฒน์พัฒนาแทบทุกขั้นตอน จึงเป็นเรื่องน่าตลกมาก เมื่อมีคนแอบอ้างว่าแต่งเพลงนี้และถูกขโมยมา มันจะถูกขโมยได้ยังไง ก็ในเมื่อตอนแรกเป็นเพียงอากาศว่างเปล่า ชื่อเพลงก็มาจากนักร้อง เมื่อแต่งแล้วก็แก้ไขแล้วแก้ไขอีก กว่าจะออกมาให้เห็นสมบูรณ์แบบนั้น มีรอยปะรอยชุนอยู่มากมาย แล้วจู่ๆก็มีคนหนึ่งมาอ้างว่าแต่งเพลงทั้งหมดนี้เพียงคนเดียว สำหรับคนที่รู้เรื่องนี้จึงได้แต่ขำ สำหรับการแอบอ้างว่าถูกขโมยเพลงมีมาทุกยุคทุกสมัย เพื่อชี้ให้เห็นข้อพิรุธและจุดสังเกต Huadee Channel จะสรุปหลักและวิธีดูบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ทุกการติดตาม ทุกเม้นทุกแชร์ โปรดกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆอย่างนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ